ประโยชน์กับคนที่ จะต้องมีการจัดการลำไผ่นะครับเราจะต้องมีพื้นที่อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้องออกแบบเรื่องของถนนเพราะว่าเวลาลำไผ่เข้ามานะครับมันต้องใช้พื้นที่นะครับต้องมีถนนมีโรงเรือน
เออนั่งร้านมาทำอะไรอ่ะ
นะครับ แล้วก็ที่กองไม้ เป็นลานเขาเรียกล
อ๋อสร้าง อ๋อเปลี่ยนหลังคา
านตากไม้อะไรพวกนี้ลานเก็บไม้ลาน
เปลี่ยนนานยังเนี่ย เออครั้งงวดที่แล้วมันเป็นใบนั่นนะ
ตัด ให้มันได้ขนาดตางๆเนาะเพราะฉะนั้น
นี่ทำมาต่รฐานเลย
อันนี้คือไม้ไผ่ที่เกิดจากในสวนแห่งนี้ทั้งนั้นนะครับ
ออเดอร์เยอะไหมตอนนี้ เรื่อยๆนะ
เราตัดกัน ว่างไม่กี่เดือนนะครับ
แห้งไวว่า
เดือนที่เขาออกหน่อ
ช่วงหน้าฝนไหม
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงหน้าแล้งเนี่ยโดยเฉพาะหน้าแล้งเนี่ยเป็นช่วงที่เราต้องเร่งนะครับเร่งในการ ตัดไม้ไผ่นะครับเพราะว่า ถ้าช้าไปนี้ฝนลงมานะครับมันก็จะออกหน่ออีกนะครับ
ทำรั้วถ้าแช่มันอยู่ได้หลายปีไหม
เอามาดู
ไอ้ที่ปลายบ้านที่ทำล้อไก่นี่3
นะครับหลังจากที่เราตัด
ปีกว่า4 ปีนี่ไม่ได้แช่นะ
เสร็จนะเราก็จะมาคัดขนาดเนาะ
เออมันยังอยู่ได้
พอคัดขนาดเสร็จก็
สบายๆเลย ถ้าไปทาแช่แล้วไปทาน้ำมันเนี่ยโหอยู่ได้ไม่ต่ำกว่า5
นะครับก็จะมา
ปีสวยๆนะ
ก่อนจะแช่นะครับ
แบบลาไม่ขึ้นมอดไม่จับว่า5 ปีได้
ก่อนจะแช่ก็ต้องมีการเจาะก่อนนะครับ
ไปเจาะก่อนนู้นเจาะนู้นนะ ไปเจาะก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาดูบ่อ
เดี๋ยวให้เจ้าของเข้ามาสาธิตเอง
ลำไม้ไผ่นะครับถ้าเกิดเราตัดมาครับแล้วก็ หนึ่งคือจะต้องคัดก็คือว่าหนึ่งลำ เราจะใช้ลำยาว แล้วก็ลำที่คดเนี่ยเราจะตัดทอนลง หมายความว่า อาจจะเป็น ลำยาวหรออย่างนี้เราตัด6 เมตร 6 เมตรขังข้อก็คือ6 เมตร 10 6 เมตร 20แล้วก็ส่วนลำสั้นก็2 เมตร 3 เมตร 4 เมตรอย่างนี้ครับ ซึ่ง ลำสั้นเนี่ย จะขายเป็นลำแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือไม้เป็นไม้ผ่า เป็นซี่ครับแล้วก็จำหน่ายครับ ส่วน ไม้6 เมตรเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเอาลงบ่อแช่เนี่ย เราจะต้องเจาะก็คือทะลวงข้อทั้งหมด โดยใช้ ดอกสว่าน เป็นตัวเจาะ ดอกสว่านเนี่ยเขาจะเจาะก็คืออันนี้ความยาวมันก็คือ3 เมตร 50เราจะเจาะสองฝั่งก็คือว่าฝั่งปลายแล้วก็ไปฝั่งโคนมา ส่วนลำไหนที่โคนเขาตัน เราก็จะเจาะด้านข้างของลำแทน เป็นสว่านเล็กเจาะ ครับ ลำสั้นเจาะเหมือนกันครับ
ให้เลี้ยงก็ตัดอันแก่ๆที่อยู่เกิดก่อน
ใช่ครับคือถ้าเกิดถามว่า
ออกมา อันนี้ไผ่ยาว
ลำยาวกับลำสั้นเนี่ยลูกค้าเขาต้องการลำ
อันนี้ไม้ไปเผาถ่าน
แบบไหนมากกว่าก็คือส่วนใหญ่เขาต้องการลำสั้นก็คือว่า
นี่เขาเรียกด้ามขวานหิน
เขาต้องการซื้อไปแล้วก็
ด้ามขวานเล็กอ่ะ
ช่างก็ทำได้เลย เขาฟิกมาเลยว่าสมมุติว่า
อันนี้ตันไว้นี่อีก
2 เมตร 30
อันด้ามขวานนี้ตันไว้นี่อีก
1,000 ลำไปถึงปุ๊บเขาสามารถขึ้นยิง เป็นรั้วบ้านอย่างเงี้ยครับเขาก็ขึ้นยิงได้เลยช่างก็สามารถขึ้นยิงได้เลยไม่ต้องไปตัด
ไปสารลำใหญ่นี่ นอกินดีตรงนี้
ดอกอย่างนี้เรียกอะไรอะครับดอก
ถ้าเกิดเราไปซื้อก็คือไปซื้อที่ร้านวัสดุก่อสร้างเราจะบอกเขาว่าเหล็กเผา เหล็กเผาขาว เหล็กเผาขาวตัวถ้าเกิดว่าลำเล็กเราจะใช้ประมาณ3หุ่น ส่วนลำใหญ่ เราจะใช้ประมาณ4หุ่น ครับ
อืม
ดอก
ดอกคม
ที่เขาใส่คือเป็นตัวน้ำมันครับคือเวลา ให้เวลาสว่านเข้าไปอ่ะ มันจะเข้าง่าย
ใช้น้ำมันอะไรน้ำมันพืชน้ำมันเครื่อง
ใช่แต่ก่อนใช้น้ำมันเครื่องครับตอนนี้ใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้วเอามาเจาะแทน
ทำอะไรต้องหยอดน้ำมันอยู่เรื่อยนะ
ใช่
ไปน้ำยามันเขา
ฮะ
ไม่เอาจอนี่เลย จอนี่ก็
คืออันเนี้ย ไผ่เลี้ยงชุดเนี้ยเป็นไผ่เลี้ยงลำเล็กก็คือหมายความว่า มันเป็นไผ่ลำปีแรกๆที่ยังไม่เคยได้ตัด มันก็เลยจะลำเล็ก
อันนี้เขาซื้อไปทำอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นระแนงบ้าน
ข้างบนนะ
ใช่แล้วก็ เอาไปดัด
ดัดได้
เขาดัดโค้งเอาไปดัดโค้งเขาต้องการคือลำเล็กมันจะดัดง่ายไม่แตก แต่ลำใหญ่มันดัดยาก
ใช้อะไรนั้นก็ใช้หลายๆลำรวมกันเนี่ยมัดรวมกัน
ใช่ครับใช้เป็นมัดรวมแล้วก็โค้ง
ก็รับน้ำหนักได้ อ๋อก็ใช้ลำแบบนี้
มีถ้าเกิดว่าดัดโค้งเนี่ยเขาจะมีสองอย่างคือ ดัดไปเลยกับบากเอา ถ้าเกิดลำใหญ่เขาจะบากเอา
อ่ะพอ
ครับเดี๋ยวไปดูตรงที่
ไปดูบ่อแช่ต่อ
เราผ่า ไอ้พวก ลำคดหรือว่าลำที่ไม่ตรงเนี่ยเราก็จะเอาหมดอย่างเงี้ยแต่พอจริงๆแล้วเวลาขายเนี่ยคนซื้อเขาเห็นลำคดเขาก็ไม่อยากซื้อ
ว่าคัดแต่แรก
ใช่ครับมันต้องคัดตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ที่จับนี้ก็เป็นไผ่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือว่าเวลาเจาะเนี่ยดอกเขาจะร้อนเราต้องมีตัวที่จับประคอง ไม้ที่เราตัดก็คือว่าไม้ไผ่เนี่ยปกตินะเขาไม่ได้ยาว6เมตรเขาจะยาว10เมตรบ้าง12เมตรบ้าง เวลาเราตัด เอาตัวส่วนกลางลำเนี่ยไปใช้แล้วเนี่ยส่วนปลายเนี่ยเขาจะเหลือ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เราเอามาแปรรูปก็คือว่าโดยการใช้คันนี้อันนี้เขาเรียกจำปาผ่าไม้
อันนี้ผ่าซี
จะมีผ่า4ผ่า5ผ่า6แล้วแต่ขนาดไม้ครับ มีสั่งทำได้ครับ
เอาผ่าหก เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการใช้ ลำไผ่ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ยากไหม
ก็ อันนี้ถ้าเกิดว่า เป็นลำนี้ครับเป็นลำถ้าเกิดเราแช่เนี่ยปกติถ้าเกิดว่าเป็นไม้ตัดสั้นเนี่ยปกติเนี่ยของผมเนี่ยผมจะขายเมตรละ15 บาท แต่ถ้าเกิดว่าผ่าซี่อย่างเงี้ยครับจะตกเมตรละ5 บาทซี่ละ เมตรละ5 บาท
เมตรละ5 บาทต่อซี่
สมมุติอันนี้เมตรครึ่ง
ครับผม
อันนี้ก็ซี่ละ7.50 บาท
ก็คือซี่ละ5 บาท7.50 บาท
ซี่เนี่ย7.50 บาท7.50
ซี่หนึ่ง
บาทตามความยาว
โอเค
ครับ
ไอ้ที่ผ่านี่ชุดเท่าไหร่
ราคาเขาจะตามขนาดวงแล้วก็ตามขนาดซี่ตามจำนวนซี่ ยิ่งซี่เยอะยิ่งราคาสูงยิ่งวงใหญ่ยิ่งสูงราคาสูงครับ
ซี่เล็กนี่ก็แพงกว่าเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้ซี่ละเท่าไหร่เอ้ยอันละเท่าไหร่
ยิ่ง อ๋อ ซี่เล็กเนี่ยมันไม่ได้แพงกว่า <laughs> แต่ว่าไอตัวจำปามันจะแพงกว่า
อ๋อซี่ก็5 บาทเท่ากัน
ไม่ครับมันก็จะ drop ลงคือตามจำนวนเขาเรียกว่า ขนาดของซี่ ว่าสมมุติว่าซี่1 นิ้ว5 บาทซี่เล็กมันก็จะ drop ลง drop ลงอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ตอนตัดไม้นะครับมันต้อง อย่าให้ตรงข้อ มันจะมีปัญหาอย่างนี้
ให้ตัดปลายเปิดอย่างเงี้ยครับ
ให้ปลายเปิดไว้
ถ้าเกิดปลายปิดแล้วเวลาผ่าจะผ่ายาก
ไอ้5 บาทนี้เราเอาตัวนี้ออกหมดด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ เหลาแบบพร้อมใช้งานนะครับ
คือเราเกลี้ยงสะอาดสะ
ใช่ครับ
ไปเลย
ก็ใช้มีดเหลาครับ ใช้มีดเหลา ตอนผ่าไม่ยากตอนเหลาเนี่ยจะนานหน่อย
เสียเวลาตอนเรา
เอาโอเคนี่ปีกย่อย
อ๋อต้องเช็คตาม ขนาด ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กเนี่ยจะอยู่ประมาณน่าจะอยู่ประมาณ700-800ตัวใหญ่ยิ่งตัวใหญ่มันนิดก็ราคาก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดว่า ต้องการต้องถามน้องบิ๊กครับน้องบิ๊กเขาเป็นฝ่ายจัดจำหน่าย ครับ ต้องสั่งเอาครับ
เฟซบุ๊กช่างแขกจบ
แน่
กดไปที่ Facebook ช่างแขกโคราชจบ
จบแล้ว
ครับก็ถ้า พอเราเจาะไม้ ได้ปุ๊บเนี่ย ต่อไปก็คือเราจะเอามาลงบ่อก็คือ ในการที่เราเอามาลงบ่อนะครับเนี่ยครับก็คือไม้ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ ไผ่เลี้ยงเนี่ยจะแช่ของผมแช่ประมาณ10 วัน ปกติเขาจะถ้าเกิดทั่วไปคือเขาจะแช่ประมาณ7 ถึง 10 วันอะไรเงี้ยครับแล้วแต่ว่า ความชัวร์ของแต่ละคนว่าความเข้มข้นของบอแลกเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้บอแลกของผมใช้บอแลกกับบอลิกผสมกันเองแล้วก็ ในอัตราส่วน1 ต่อ 1เลยผมใช้1 ต่อ 1 เวลาระยะเวลาในการแช่7 ถึง 10 วัน ที่เราเห็นเนี่ยอันนี้จะเป็นพวกแป้งที่มันลอยขึ้นมาก็คือ ในหลักการการแช่น้ำยาก็คือว่าเราต้องการก็คือให้แป้งในเนื้อไม้เนี่ยออกสมัยก่อนก็คือการแช่น้ำให้น้ำเน่า
อันนี้แช่หมดแล้วใช่ไหม
พอน้ำเน่าปุ๊บเราถึงจะเอาไม้ขึ้นมาใช้โดยการแล้วก็ล้างแต่ว่าเวลาเราแช่อย่างเงี้ยแช่แบบสมัยแต่ก่อนมันจะมีกลิ่นก็คือกลิ่นเหม็น แต่ว่าการใช้บอลย่นระยะเวลาจะปกติสมัยแต่ก่อนอาจจะเป็น2
นี่ ช่างนี่ทำได้หลายอย่าง
เดือน3 เดือนแต่ว่าพอเรามาใช้ พวก บอลิกบอแลก
เนี่ย
มันก็จะย่นระยะเวลาเหลือแค่7 วัน 10 วันพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเหมือนบ่อนู้นเขาก็
พังเลย ลมแรงดิ
สูบน้ำออกแล้วก็เอามาล้างแล้วก็เอามาผึ่งตาก
เดี๋ยวมันล้มเอง
ในการที่ เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยก็คือ มันต้องแห้ง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาไปทำงาน ภายในถ้าเกิดว่าไม้มันยังเปียกอยู่มันจะขึ้นรา ผมใช้ประมาณ 6,000 คิว6,000 ลิตร 6,000 ลิตรอัตราส่วน
บิ๊กตัดหมดเอ้ยไงเต้ยตัดหมด
1 ต่อ 1 ต่อ 9 ผมใช้600 กิโล
หนึ่ง บอแลก1 กิโล
ต่อน้ำ9 ลิตร
9 ลิตร
ครับก็อันนี้600 กิโลกิโลละ100ก็ประมาณ 60,000
ก็คือเจาะ
10%ใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้
ครับ
คือ 10%ใช่ไหม
10%
ไผ่ตรงนั้นเสร็จแล้วก็มาลงอ่างนี่
ไม่ตก
1คือแช่ได้เรื่อยๆ2คือ ไม้ต้องดูดน้ำไปอยู่แล้วเราต้องสูญเสีย ความเข้มข้นมัน drop ลงมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ความเข้มข้นของมันจะ drop ลง
พึ่งนะเพราะน้ำมันอยู่ข้างใน ต้องเอาให้ไหลออก
ในการเติมเนี่ยของผมจะเติมเดือนละครั้งก็คือ ก็คือผสมเพิ่มก็คือไม่ตอนผสมเพิ่มเนี่ยไม่ได้ผสมในอัตราส่วน9
ไอ้ไผ่เล็กก็ต้องเจาะ
ต่อ 1แต่ว่าอาจจะเป็น50 ต่อ 50เลย ให้บ่อมัน
เลี้ยงเล็ก
drop มันเพิ่มความเข้มข้นขึ้น
50 ต่อ 50หมายถึงว่า
ใช้น้ำ50ใช้เกลือ50
อ๋อเติมเข้าไป
ใช่ครับ บางบ่อเนี่ยผมเคยไปเห็นเนี่ยคือเขาเป็นบ่อตายก็คือว่าไม่สูบน้ำออกน้ำจะเน่า
ไม่รู้เรื่องเลยสักเรื่องปวดหัวเลยโอ้โห
มันเหม็นมากเหม็นเหมือนน้ำเน่าผมก็เลยว่า ผมก็ถามว่า พี่ได้เอาน้ำออกไหมเขาบอกไม่ได้เอาออกเขาเอาแต่ไม้ออกน้ำไม่ได้เอาออก ไผ่ตันเนี่ยปกติเนี่ยของผมเนี่ยผมจะแช่1 เดือน 1 เดือนคือ
ไม่ต้อง
ดำไว้ก้นบ่อเลย
อยู่ก้นบ่อเลยไม่ต้องไปยุ่ง
แล้วนอกจากไผ่แล้วไม้ทั่วไปสามารถแช่ได้
ได้ไม้ยางพาราบอแลกเขาก็ใช้ในอุตสาหกรรมไม้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนมันปิดบังกัน นะครับปิดบังกันก็คือกลัวจะไปทำแต่ว่าพอเรามาทำอะไรให้มันเกิดอะไร แรงบันดาลใจว่าคนปลูกต้นไม้มันต้องมีทางออก มีการได้ใช้ได้จริง ก็แค่นั้นเองส่วนมากคือไอ้ที่จริงผมไม่ได้เป็นคนคิดคนแรกโอ้เขาทำมาเป็น10 ปีแล้วประเทศไทยเนี่ยเรื่องบอแลกฝรั่งทำมาตั้ง 30-40 ปีแล้ว นะครับ
ลุงครับแล้วความเป็นพิษของมันนี้เยอะไหมครับ
ก็ถือว่าน้อยนะน้อยแต่คิดผมยังจับได้
ห้าม ห้ามโดนได้ครับแต่ห้ามกินอย่างเดียวเลยครับ บอลแหลกถ้าเกิดกินนี่
ก็คือใช้ไปวนไปเรื่อยไม่มีการทิ้ง
ครับ
เอาเขาบอกแล้วตะกี้เขาบอกแล้ว
แต่ว่าสุดท้าย
หมายความว่า
เราไม่ทำในการจัดน้ำเสียน้ำแช่ตัวนี้ของเรา
อ๋อ ไม่ครับเพราะดูดกลับวนอย่างเดียวเลยครับ
วนใช้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าบ่อเนี่ย60,000ถ้าเกิดว่าพี่แช่ทีเดียวทิ้งเนี่ยไม่คุ้ม <laughs> ยังไงก็ไม่คุ้ม
ไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ
เมื่อวานที่ว่ามีเรื่องเกลือ
ครับ
20% นะฮะ
คือพันห้าคือเวลาเขาบอกไม่ฟัง
ครับ บอลิกกับบอแลกเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัวทำละลาย อีกตัวหนึ่งเป็นสารตั้งต้น ถ้าเกิดว่าเราใส่อย่างใดอย่างหนึ่งลงไปโดยที่ ไม่มีเขาไปช่วยกันเนี่ย มันจะจับตัวเป็นก้อนเกลือแข็งๆเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อบอลิกมากระสอบบอแลกมากระสอบเทไปอย่างละกระสอบอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าสารตัวทำละลายเขาไม่ลงไปก่อนเขาไอตัวนั้นเขาลงไปก่อนเขาก็จับตัวกันเป็นก้อนเกลือเพราะว่าเขาคือเกลือแต่ว่าเขาเป็นเกลือที่มีความเข้มข้นสูง กว่าเกลือปกตินี่ครับ
ซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไป
ใช่ครับ
กรดบอริก
อ่ะครับมันเป็นผงสีขาวๆครับมันไม่ใช่น้ำ
ลุงต้องอันไหนลงก่อนครับ บออะไร
จริงๆของผมคือต้องผสมกันไว้ก่อน ผมถึงจะเทลงไป เพราะว่า มันจะมีบอแลกเนี่ยมันจะ มันจะเป็นก้อน มันต้องบี้ เพราะว่ามันแข็งมาอยู่แล้ว
มันจะชา
มันต้องบด ครับ
เราวนใช้ได้นานเท่าไหร่
พร้อมกันเลยฝึกให้มันนั่น
วนได้เรื่อยๆครับแต่ว่าจริงๆคือ คนที่เขารู้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใช้กันประมาณเนาะเพราะว่าอาจจะ8 เดือนถึงปีหนึ่งเปลี่ยนทีอะไรเงี้ยครับแต่ว่า อันนั้นคือเขาอาจจะเป็นบ่อแบบปิด ครับ แต่ถ้าเกิดว่าบ่อวนเนี่ยไม่มีปัญหา
โอเค พอล้างผิวเสร็จตากแดดนะครับตากแดดเสร็จก็เข้าโกดังนะครับ ถามว่าตากนานแค่ไหนก็แล้วแต่แดด นะครับ
จนกว่าจะแห้ง
จนกว่าจะแห้งแต่อย่าให้แห้งมากนะมันจะแตก
จะเช็คยังไงครับ
ประสบการณ์ครับล้วนๆนะครับไม่ใช่ท่องนะครับต้องทำ เพราะแต่ละวันแดดจะไม่เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องทำจะได้รู้คือบางอย่างมันบอก ได้ไม่หมดนะ
รู้ได้ไงว่าแห้งแล้วหาย
ก็สีมันเปลี่ยนไงสีเขียวเป็นสีนั้นก็แห้งแล้วไง ใช่ไหม ดูสี ก็แค่นั้นนะครับอ้าวส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น เหมือนกับ ตัวสินค้าแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานเราเห็นไผ่สวยตอนเช้าเราเห็นไผ่สวยแต่ตอนนี้สวยอย่างมีมูลค่าแล้ว นะครับสวยอย่างมีมูลค่านะครับเพราะฉะนั้น มันจะต่างจากพืชชนิดอื่นที่คนอื่นกำหนดราคาแต่ไผ่เรากำหนดราคาเองเราทำเองเราต้องกำหนดเอง นะครับอันนี้คือ สิ่งที่ต้องคิดใหม่ ภาคเกษตรถ้าจะให้คนอื่นมากำหนดราคาอย่าทำ
ตรงนี้นี่คือเราแยกไซส์ไม้
อ๋อแยกครับแยกไซส์ไม้ขนาดนะครับแยกหมด diameter ความสั้นความยาวแยกหมดนะครับ แยกประเภทหมดเลยครับ
ชนิดของไผ่นี่ไม่เกี่ยวละ
เกี่ยวสิครับนั่นแหละกระซังมนกับไผ่เลี้ยง เขาไม่ได้เอาปนกันเลยนะครับก็แยกกันนะครับ
ไผ่หลอดนี่ก็ต้องเอามาที
อ๋อคนละแบบครับอันนั้นคือสิ่งที่อันไหน ที่จะต้องเข้าสู่ร่างกายโดยตรงน่ะเราจะไม่ทีทด้วยบอแลก ภาชนะที่เกี่ยวข้องกับการกินการใช้อย่างนั้นเราจะไม่นั่น
เราทำยังไง
ก็เขาต้องไปถามพี่เก่งไงที่ผมบอก <laughs> เพราะลุงก็ไม่รู้จริง
ไม่งั้นมันก็เป็นพิษ กินเข้าไป
ๆใช่เพราะเรากำลังจะบอกเรื่องธรรมชาติแล้วคุณไปอย่างนี้มันไม่ได้เรื่องไอ้หลอดกาแฟใช่ไหม คนละวิธีการกันนะครับไผ่หลอดกับตัวนี้คนละวิธีการแต่ว่าต้องไปถามพี่เก่งเพราะว่า เขาจะบอกไม่บอกเรื่องของเขาแล้ว
ครับเมื่อวานที่ว่าเกลือแกง 20% นะครับมันจะสามารถรักษาเนื้อไม้อะไร
ใครคนบอกล่ะ
อาจารย์
ก็ต้องไปถามคนนั้นผม
หรือเปล่าฮะเมื่อคืน
ต้องไปถามแกเพราะว่าผมไม่ได้ทำอย่างนั้น
อ๋อ
ผมจะตอบไม่ได้
เคยลองไหมครับที่ใช้
ผมไม่ลองผมลองตัวนี้ตัวเดียวจบ
ผมกำลังคิดว่าพวกน้ำทะเลพวกอะไรพวกนี้
ก็ได้แต่มันไม่ 100% หรอกถ้า 100% คงจะไม่มีบอแลก ตรงนี้ก็เป็น ลักษณะเฉพาะนะผมก็ทำไม่ได้นะก็คือคนที่เป็นช่างคนที่มีหัวทางด้านนี้คนที่มีฝีมือถึงจะทำได้ ไม่ใช่ทุกคนจะต้องทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนก็ ให้คนอื่นทำบ้างก็ได้ ไม้ที่เราแช่แล้วเนี่ยมาทำนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่เก้าอี้โต๊ะเตียงแคร่ ชิงช้าแล้วแต่นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับตรงนี้
ครับ ที่ทำนี่ใช้ไม้
ก็ สร้างหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องโอ้โหนี่ ไม่ผ่านเลยนะเนี่ย
ไม่กลัวจะเป็นพวกยักษ์หรืออะไรเงี้ย
ไม่มียักษ์ นะครับแต่ว่าที่ให้ดูก็คือให้เห็นกระบวนการ นะครับการจัดการลำไผ่สุดท้ายก็คือทำอย่างนี้ทำบ้านทำอะไรได้
ต้องเคลือบไหมครับ
ฮะ
ต้องเคลือบ เนื้อไม้
แล้วแต่บางคนเขาบอก ดิบๆแล้วแต่คนชอบแล้ว นะครับ แต่ส่วนมากก็จะทาเพราะว่าไม้ไผ่เนี่ย พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยซิลิก้าตัวนี้ถ้าโดนแดดมากๆมันก็จะเสื่อม พอเสื่อม มันเดินความชื้นมันก็จะทำให้ เนื้อไม้ผุได้ เชื้อรา เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้พวกยูรีเทนอะไรทาข้างนอก กันอีกชั้นนึง นะครับ อันนี้ก็หลังคาไม้ไผ่นะครับแต่ว่าก็มีจุดอ่อนก็คือ ข้างบนเนี่ยจะได้ประมาณ8 ถึง 10 ปี นะครับชั้นบนเนี่ยนะครับชั้นบนเนี่ยจะได้8 ถึง 10 ปีแต่ว่าแผ่นยางยังอยู่ชั้นล่างไม่เสีย ที่ผมอนุญาตให้ทำได้เพราะว่ามันมีขนาดเล็กซ่อมบำรุงได้แต่ถ้าเป็นอาคารใหญ่ๆผมไม่เห็นด้วย เพราะค่าซ่อมบำรุงจะแพง นะครับถ้าเล็กๆอย่างเงี้ยโอเคเราทำนั่งร้านแล้วก็ขึ้นเปลี่ยนได้แต่ว่าถ้าอย่างนี้แล้วอ้วก นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ไผ่ล้วนๆ 100% นะครับอันไหนต้องการความแข็งแรงก็คานเหล็กอันไหนต้องการ ความอ่อนช้อยก็ไม้ไผ่อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่สุดโต่งนะครับประยุกต์เขาอุตส่าห์ทำป้ายให้ถ่ายรูปไม่ถ่ายเดี๋ยวเขาน้อยใจ เชิญเลยครับเชิญเลย สวนไผ่ลุงโชคเก้า